สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องบ่วงวิมาลาทางช่อง 7HD เตรียมพบกับละครดราม่าแซ่บครบรสผลงานจากค่ายนีโน่บราเดอร์โดยสองผู้จัดคนเก่งนีโน่เมธานีและหนิงปณิตา ละครภาคต่อสุดร้อนแรงที่จะมาสานต่อความสำเร็จจากละครเรื่องโซ่เวรีนำแสดงโดยมิกค์ ทองระย้า เปรี้ยว ทัศนียา และปูเป้ เกศรินทร์ เสริมทัพด้วยคู่พระนาง เข้ม หัสวีร์ และมุกดา นรินทร์รักษ์ รับประกันความแซ่บแบบสุดขั้ว เป็นเรื่องราวของวิมาลาที่ตัดสินใจจะมาทำงานที่สตาร์ไลท์รีสอร์ทตามแผนการที่แม่ของเธอจัดการทุกอย่างเสร็จสรรพจากคำแนะนำของมารุตทนายความของบริษัทสิมันตรากรุ๊ปและเป็นคนสนิทของออนปริยา มารุตแนะนำให้วิมาลาได้รู้จักกับออนปริยาที่กำลังวางแผนหาคนไปทำงานสำคัญที่สตาร์ไลท์รีสอร์ท ความจริงแล้วออนปริยาต้องการให้วิมาลาไปขโมยของสำคัญที่อยู่กับกันในหัวเจ้าของสตาร์ไลท์รีสอร์ทสามีเก่าของเธอ โดยที่ออนปริยาหลอกวิมาลาว่าเป็นเอกสารสำคัญที่จะทำให้ออนปริยาสามารถฟ้องหย่ากันได้ และหลอกวิมาลาว่าเธอถูกกันทำร้ายร่างกาย และต้องการจะหนีออกจากนรกขุมนี้สักที รวมทั้งหลอกใช้มารุตให้ทำงานให้เธอ ด้วยการให้ความหวังว่าจะแต่งงานกับมารุตหลังจากหย่ากับกันได้สำเร็จ วิมาลาต้องการใช้เงินเพื่อมารักษาแม่ จึงยอมจำใจรับงานนั้น และมันเป็นจุดเริ่มต้นของบ่วงเวรบ่วงกรรมที่เธอได้สร้างร่วมกับกันและออนปริยา หลังจากที่วิมาลาได้ใกล้ชิดกับกันมากขึ้น เธอเริ่มตกหลุมรักกัน แล้วมองเห็นในคุณงามความดีของเขาที่ไม่ได้เลวร้ายแบบที่ออนปริยาได้บอกกับเธอ กันก็เช่นกัน เมื่อได้อยู่และสนิทสนมกับวิมาลา และเริ่มมีใจให้กับวิมาลา เพราะเห็นในความดีของเธอ เขาเริ่มมีความหวังที่จะรักใครสักคนอีกครั้ง ภายใต้แรงเชียร์ของเพื่อนสนิทที่ทำงานด้วยกันที่รีสอร์ทอย่างอิทธิฤทธิ์และผานิชกับหนูนา เพราะทุกคนต่างก็เห็นว่าวิมาลาเป็นคนดี แต่เขาต้องกลับมาผิดหวังอย่างรุนแรงเมื่อได้รู้ความจริงว่าวิมาลาทำงานให้กับออนปริยา และมาเพื่อหลอกเขา วิมาลาไม่รู้ตัวว่าเธอเองก็ถูกคนของออนปียาตลบหลังทำให้เธอตกเป็นของกันในคืนนั้นทำให้วิมาลาต้องหนีจากสตาร์ไลท์ไปทำงานที่รีสอร์ทของปรินพี่ชายพ่อเดียวกัน แต่โลกมันช่างกลมเพราะกันได้รับเชิญให้ไปงานเปิดตัวรีสอร์ทของปรินและปรมิตาในฐานะเพื่อนสนิท เขาจึงได้เจอตัววิมาลา และด้วยแรงแค้น เขาจึงจับตัววิมาลาไปขังไว้ที่บ้านมารดาราบนเกาะแห่งหนึ่ง เป็นบ้านที่เขาและออนปรียาได้มีความสุขอยู่ด้วยกัน เมื่อครั้งที่ทั้งสองคนแต่งงานด้วยกัน และมีลูกสาวที่น่ารักอย่างน้องพิมพ์ แต่สุดท้ายเขาและออนปรียาก็ไปกันไม่ได้ เพราะความผิดปกติทางอารมณ์ของออนปรียาที่ส่งผลต่อชีวิตคู่ทำให้เขาต้องเลิกกับออนปรียา และออนปรียาเป็นฝ่ายดูแลน้องพิมพ์ ออนปรียาได้รับรู้ความเป็นไป ว่าตอนนี้กันตกหลุมรักวิมาลา ผู้หญิงที่เธอเป็นคนส่งไปให้กันเอง ด้วยความรักที่ไม่ยอมปล่อยวาง ด้วยความอิจฉาริษยา และไม่ต้องการให้กันรักใครนอกจากเธอ เธอจึงทำทุกอย่างเพื่อให้กันกลับมาเป็นของเธออีกครั้ง แต่ด้วยความรักที่วิมาลามีให้กับกันและรู้ความจริง เรื่องที่ออนปียาบอกว่าโดนกันทำร้ายไม่เป็นความจริง ออนปียาต่างหากที่ทำร้ายกันมาโดยตลอด วิมาลายิ่งรู้สึกสงสารกันมากขึ้น เธอจึงยอมอดทนทุกอย่างและอยู่เคียงข้างกัน จนในที่สุด วิมาลาสามารถเอาชนะใจน้องพิมพ์ได้ น้องพิมพ์รักวิมาลามาก ยิ่งสร้างความเจ็บปวดให้กับออนปรียาเพิ่มขึ้นอีก ออนปรียาเพิ่งรู้ตัวเองว่าเธอรักกันมากแค่ไหน นอกจากกันแล้ว เธอไม่ต้องการใครอีก ออนปรียาถลำลึกลงไปเรื่อยๆ เพื่อเอาชนะวิมาลา ออนปรียายอมร่วมมือกับสิงห์นักเลงหัวไม้เจ้าของบ่อน พอเป็นศัตรูตัวฉกาจที่คอยจ้องทำร้ายกัน สิงห์ได้นำพาออนปรียาเข้าสู่ด้านมืด และยากเกินกว่าจะกลับตัวกลับใจ ออนปรียาไม่รู้ผิดรู้ถูกอีกต่อไป เธอยอมทำทุกอย่าง เพียงเพื่อขอให้ได้กันกลับมา และรักษาครอบครัวที่พังทลายของเธออีกครั้ง เธอยอมแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเอง เมื่อความรักของออนปียาได้กลายเป็นความแค้น ด้วยบ่วงที่ผูกทุกคนไว้ มีเพียงความรักของวิมาลา ที่จะช่วยเยียวยารักษาบาดแผลในชีวิตของกันได้ ยิ่งออนปรียาร้ายมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ความรักของวิมาลาและกันเข้มแข็งมั่นคงมากขึ้นเท่านั้น โดย character ของตัวละครคนที่ 1 มิกค์ ทองระย้า รับบทเป็นกัน เป็นเจ้าของสตาร์ไลท์รีสอร์ท เขาเคยแต่งงานกับออนปรียา และมีลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคน ชื่อน้องพิมพ์ แต่สุดท้ายเขาและออนปรียาก็ไปกันไม่ได้ เพราะความผิดปกติทางอารมณ์ของออนปรียาส่งผลต่อชีวิตคู่ทำให้เขาต้องเลิกกับออนปรียา ต่อมาออนปรียาได้จ้างวิมาลาเพื่อไปขโมยของสำคัญกับกัน แต่สุดท้ายกันและวิมาลาก็รักกันทำให้เกิดเรื่องราวตามมาอีกมากมาย คนที่สอง เปรี้ยว ทัศนียา รับบทเป็นออนปรียา เป็นอดีตภรรยาของกัน เธอได้จ้างวิมาลามาขโมยของสำคัญจากกัน และหลอกวิมาลาว่า เธอถูกกันทำร้ายร่างกาย และต้องการจะหนีจากเขา แต่สุดท้ายกันและวิมาลาก็รักกัน แต่ด้วยความรักที่ไม่ยอมปล่อยวาง ความอิจฉาริษยา และไม่ต้องการให้กันรักใครนอกจากเธอ เธอจึงทำทุกอย่างเพื่อให้ได้กันกลับมาเป็นของเธออีกครั้ง แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของเธอก็ตาม คนที่ 3 ปูเป้ เกศรินทร์ รับบทเป็นวิมาลา เป็นคนมีเหตุผลและรักความถูกต้อง เธอเข้าไปทำงานที่สตาร์ไลท์รีสอร์ทเพื่อมาสืบหาเอกสารสำคัญของกันเจ้าของรีสอร์ทมาให้แก่ออนปรียาอดีตภรรยา แต่เมื่อเวลาผ่านไป วิมาลาและกันได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เธอเริ่มตกหลุมรักกัน และมองเห็นในคุณงามความดีของเขา ที่ไม่ได้เลวร้าย แบบที่ออนปรียาได้บอกกับเธอ สุดท้ายแล้ว วิมาลาก็รู้ความจริง เรื่องที่ออนปรียาบอกว่า การทำร้ายร่างกายไม่เป็นความจริง ออนปรียาต่างหากที่ทำร้ายกันมาโดยตลอด วิมาลายิ่งรู้สึกสงสารกันมากขึ้น เธอจึงยอมอดทนทุกอย่างและอยู่เคียงข้างกัน คนที่ 4 ณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา รับบทเป็นมารุต ทนายความของบริษัทซิมันตรากรุ๊ป และเป็นคนสนิทของออนปรียา มารุตแนะนำให้วิมาลาได้รู้จักกับออนปรียา ที่กำลังวางแผนหาคนไปทำงานสำคัญที่สตาร์ไลท์รีสอร์ท และยังถูกออนปรียาหลอกใช้ให้ทำงานให้กับเธอ ด้วยการให้ความหวังว่าจะแต่งงานกับมารุตหลังจากหย่ากับกันได้สำเร็จ และคนที่ 5 บีม ศรัณยู รับบทเป็นสิงห์นักเลงหัวไม้เจ้าของบ่อน และเป็นศัตรูตัวฉกาจที่คอยจ้องทำร้ายกัน สิงห์ได้นำพาออนปรียาเข้าสู่ด้านมืด และยากเกินกว่าจะกลับตัวกลับใจ มาร่วมลุ้นกันได้ว่าสุดท้ายแล้วบ่วงกรรมนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ เกมที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิต ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องบ่วงวิมาลา ทางช่อง 7 HD ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ออกอากาศตอนแรก วันจันทร์ที่ 15 สิงหาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้ Kwang ด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ